สิ้นปีเนี่ยมันเป็นห้วงเวลาแห่งความสุข แล้วก็หนึ่งในของขวัญที่ทุกคนรอคอยอีกด้วยเหมือนกัน
ครับ
ก็คือแน่นอน
อะไรครับ
พี่หนุ่ม
โบนัสครับ
พี่โจ
เฮ้ย
โบนัส ใช่ป่ะ รอลุ้นกันอยู่ตอนนี้เริ่มมีบางบริษัทเขา
ครับ
ครับ
ประกาศตัวเลขโบนัสออกมาแล้วนะ ใครบอกเศรษฐกิจไม่ดีต้องมาดูนี่มันมีบางบริษัทที่เขาทำตัวเลขได้ดีมาก
ให้เยอะไหม
ครับ
โอ้โห เห็นแล้วแบบชาวเน็ตบอกอิจฉาอยากย้ายไปอยู่บริษัทนี้มาก เดี๋ยวค่อยๆเปิดดูแต่ละที่เลยนะคะ เพจข่าวสารชลบุรีระยองค่ะ
ครับ
เขาโพสต์ข้อมูลตัวเลขโบนัสของบริษัทต่างๆ
ครับ
อ่ะส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับจัดจำหน่ายรถนะ
อ
อ่า
อย่างผู้จัดจำหน่ายรถยกอ่าเจ้าดังเลยนะคะ
า
ก็สร้างความฮือฮานะคะ Toyota Tsusho Forklift เนี่ยเขาจะจ่ายโบนัสให้พนักงาน สิบจุดสอง เดือน
อุ๊ยทำไมเท่ากับช่องวันเลยอะ
เดี๋ยวนะ <laughs>
<laughs> เออ
<laughs> ยังไม่พอ ยังไม่พอ
เขามีเงินพิเศษอีกเหรอ
ใช่พี่หนุ่มเงินพิเศษอีก สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน บาท
โอ
แล้วไปรวมกับโบนัส้ของสิบ
สิบ เดือน
สิบกว่า
สิบ
กว่า
เดือนอ่ะอบ
เดือน
นั่นแหละ
คูณก็เอาแล้วกันโอ้โห
รวยเลย
รวยเลยอ่ะ
ผลประกอบการเขาดีไง
เออผล
ซื้อ
ผลประกอบ
ประกอบกา
บ้านซื้อรถผล
การ
รดี
ประกอบการดี
อ่ะอันนี้อีกที่หนึ่งนะมาดูต่อบริษัทรถยักษ์ใหญ่โตโยต้าบ้าง
เออ
ครับ
โตโยต้าให้โบนัสเท่าไหร่ดูค่ะเจ็ดจุดห้า
เท่าไร
เดือน
โอ
โอ้
ค่ะ
้ย
โ
เงิน
บวกเงิน
ฮ
พิเศษ
พิเศษอีกแล้ว
สามหมื่นสี่พัน บาท
โอ้ย
ครับ
อ่าแล้วก็ยังมีบริษัทรถบรรทุก
ทำไมเราเกิดอาการตาร้อนเผา
ร้อนสุดๆอ่ะ
หรือพี่หนุ่มจะเปลี่ยนบริษัท
อ๋อเราอยู่ช่องวันครับ
ช่องวันเราก็ดีอยู่แล้วเอออ่ะเดี๋ยวมีอีกยังมีอีกยังมีอีก
รักที่สุดเลย
<laughs>
นะยังมีให้เลือกต่อ
ครับ
ครับ
ฮีโน่บ้างบริษัทรถบรรทุกเจ้าดังนะคะฮีโน่เนี่ยเขาให้โบนัส
อ๋อ
เจ็ดจุดสี่ เดือนค่ะบวกเงินพิเศษ
โอ้โฮ ทำไมเขาเจ็ดเดือนอัป
สามหมื่นห้าพันบาทขิงเขาขิงกันเนาะขิงกันจัง
โอ้ได้เงินขวัญถุงไปอีกเออเขาขิงกันเนาะ
อืม
ยังมีนะคะของเดนโซ่นะคะบริษัทผลิตชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้ก็ให้โบนัส เจ็ดจุดสี่ เดือนนะคะเงิน
ครับ
เออ
พิเศษอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
อือฮึ
แล้วอันนี้ปีใหม่ใช่ไหมได้โบนัส
ครับ
เขาเผื่อให้อีกเดี๋ยวสงกรานต์พนักงานต้องเที่ยวต้องกลับบ้านบวกเงินพิเศษสงกรานต์ให้อีก
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
เงินหลายก้อนทบๆๆ
โอ้สุดยอด
กันอะนะ
จริงแล้วก็ยังมีบริษัทผู้ผลิตและประกอบชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์นะคะอยู่ที่มาบปูชลบุรีอันนี้ให้โบนัสเจ็ดเดือน
โอ้โฮ
เงินพิเศษ สามหมื่น บาทแล้วก็ยังมีบริษัทเครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิโบนัส
ครับ
หกจุดห้า เดือนเงินพิเศษ
ครับ
สองหมื่น แล้วก็ปรับเงินขึ้นให้ด้วย
โอ้โหหกเปอร์เซ็นต์เลยเหรอปกติ
หกเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
ปรับสามเปอร์เซ็นต์เองเนาะ
สามเปอร์เซ็นต์บางทียังไม่ค่อยได้เดี๋ยวนี้
บางทีเขาดูตามอัตราเงินเฟ้อใช่ไหม
เออ ใช
อะไรอย่าง
่
ใช่ค่ะอ่านี่นะคะเอางี้เลยละกันเฉลี่ยเลยหลายๆโรงงานที่เกี่ยวกับการผลิตชิ้นส่วนในธุรกิจอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยไปดูมาละ
เงี้ย
ครับ
โบนัสจะเฉลี่ยเอาแบบธรรมดาเลยนะพื้นๆเนี่ยสี่เดือนถึงห้าเดือนค่ะ
เออ นี่คือธรรมดาแล้ว
อันนี้คือธรรมดาของเขาที่เราเอามาให้ดูนี่คืออันนี้พิเศษหน่อยใช่ไหมคะก็เลยมีคนแชร์กันเยอะแล้วก็แสดงความยินดีล่วงหน้าให้เป็นที่เรียบร้อย
ครับ โอ้ นี่เราจะมีเอ็ดวันเอ็นสไปเขาจะขิงกันด้วยหรือเปล่า เราจะได้อ่านถูก
คืออย่างนี้นะจะถามคนที่เลือกข่าวนี้มาออกอ่ะประสงค์อะไรคุณประสงค์
<laughs>
อ๋อ
อะไรหรอ
ประสงค์ที่จะ
คุณโจคุณประสงค์อะไรครับ
คะคุณโจ
คุณโจครับ
<laughs> ไม่ผมยินดีกับการที่บริษัททั้งหลายเนี่ยเขาผลประกอบการด
เออ
ครีับ
แล้วก็เชื่อว่าพนักงานเขาก็แฮปปี้
ใช่ไหมเราก็อยาก happy แบบนี้
เราก็อยากจะแฮปปี้เหมือนกัน อ่ะ คุณผู้ชม
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้